เราอยู่กันที่วัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารนั่นเองครับ
ยันเลสเตอร์ยันเลสเตอร์
<laughs> เฮ้ยคุณรู้จริงนี่
โลหะที่เป็นรูปมนุษย์ที่มีมูลค่าสูงที่สุดที่กินเนสบุ๊กบันทึกเป็นทองคำหนักถึง5 ตันครึ่ง
อะไรที่ทำให้เราได้เห็นเนื้อแท้ข้างในขององค์ท่านคะหลวงพ่อ
เห็นรอยร้าว ที่เกิดจากฝน ได้ตกมาทำให้ไอ้รอยร้าวนั้นมันเป็นร่องมองเห็นว่ามีเนื้อใน
โอ้โหขนลุก
เอานำหน้าไป
คนที่เขามาไหว้หลวงพ่อทองคำอะสายมูอะเขามาขออะไรยังไง
ถ้าเท่าที่ก้อยรู้อะค่ะ น่าจะขอเรื่องการเงิน
เรื่องเงิน
เรื่องเงินทอง